ชาวราศีตุลสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะ มาดูลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นติดงอมแงม ไพ่ขึ้นเป็นรวมพลัง ไพ่ขึ้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ในเรื่องของนิสัยของคนลักษณะแรกเนี่ย คือเขาเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงนะ เอ่อ เวลาจะ ทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ หรือเวลาจะมี การวางแผนงานนะ การใช้ชีวิตเนี่ย คือเขาค่อนข้างจะมีความโดดเด่น มีความเก่งในตัวเก่งรอบด้านนะครับ ทุกคนต้องฟังเขา เออ ทุกคนจะต้อง เอ่อ เหมือนไม่มีใครสามารถขัดคนคนนี้ได้ เหมือนเขามีความอีโก้ของเขานะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอมีความอีโก้แล้วไม่เก่ง ความอีโก้แล้วเก่งมากนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้แบบสนใจใครเยอะแยะมากมายนะ เออแบบ ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ก็มีโอกาสที่คนคนนี้ก็มีฐานะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วรู้สึกว่าเขามีทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ประมาท ไพ่ขึ้นเป็นความชอบส่วนตัว ไพ่ขึ้นเป็นรักษานะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ย อืม คือเขาเป็นคนที่มีความต้องการในเรื่องความรักค่อนข้างสูงนะ ถึงแม้เขาจะมีความอีโก้เยอะ มีมาดเยอะนะ บางทีไอ้ความมาดเยอะเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกแบบไม่มั่นใจเหมือนกันกับ เฮ้ย จะเจอความรักที่มันโอเคสำหรับเขาไหม ใครที่ได้เจอคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ย บางทีเขาเป็นคนมุ้งมิ้งกับความรักด้วยซ้ำไป แต่ภายนอกนะ เออ ภายนอกเวลาคนเจอ หรือว่าไปที่สถานที่ทำงาน ก็อาจจะไม่ค่อยมุ้งมิ้ง ก็อาจจะเป็นคนแข็งกร้าวด้วยซ้ำไป แต่พอในบทของความรักเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีความมุ้งมิ้ง เขาค่อนข้างจะมีความแบบ เอ่อ อ้อน เออ เป็นคนขี้อ้อน เป็นคนที่อยากจะ เอ่อ อยู่กับใครสักคนที่มี แล้วทำให้เขารู้สึกดี มีความสุขเป็นพื้นที่ของเขาอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าตัวเขาเป็นคน introvert นะ คือเขาเป็นคนที่ เหมือนแบบ อยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วมีความสุขคอยทุ่มเทกับความรัก เออ ใคร ใครที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะ เขาก็ไม่ได้สนใจใครเยอะแยะมากมาย สนใจตัวเอง สนใจครอบครัวมากกว่านะครับ แล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ อายุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าๆคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ มากกว่าคุณนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่า ลักษณะหนึ่ง ไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นฟรีแลนซ์ ไพ่ขึ้นเป็นการลงโทษ ไพ่ขึ้นเป็นทางเลือก ในเรื่องของตัวคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ย คือเขามีความดื้อ มีความดื้อสูง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนนะ พอใครที่เจอคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ย อืม คือเขาเป็นคนที่มีอีโก้อยู่แล้วอะนะ เวลาระยะแรกที่เจอกันเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยชายตามองใครสักเท่าไหร่อะ ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าใช่จริงๆ หรือว่า เอ่อ ยังไม่รู้สึกตัดสินใจจริงๆอะ เขาค่อนข้างแบบเขามีตัวเลือก เขาเป็นคนดูดี เขาเป็นคนที่ smart เท่หรือสวย เลิศเชิดอะไรอย่างเนี้ย เออ เขาก็เป็นคนที่แบบบางครั้งอาจจะไม่มีใครเข้าใจเขาซะทั้งหมด แต่บางทีเขาก็แค่อยากจะเลือกในสิ่งที่มันเป็น เอ่อ ความรักที่ใช่ ความรักที่ชอบสำหรับตัวคนลักษณะหนึ่งเองนะครับ นั้นไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะ เราก็เต็มที่กับความสัมพันธ์เจอคนนี้เราก็ พิสูจน์ใจกันไป หรือถ้ามันใช่เนี่ย มันก็ทำให้ดึงดูดเข้าหากันไปเองนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากกับคนคนนี้ก็แล้วกันนะครับ มาดูลักษณะที่สองนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ เรื่องฝังใจ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ถูกรบกวน ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พยายาม ในเรื่องของนิสัยนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของใจที่ตัวเขาเองคิดเยอะนะ คนลักษณะสองคิดเยอะคิดมากนะครับ คือเป็นคนที่ฝังใจนะ เป็นคนที่แบบเจออะไรมันก็จะฝังใจ เจออะไรมีความแพนิคนะ มีความเครียด มีความคิดมากในทุกเรื่องทุกอย่าง แต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอม เอ่อ ในเรื่องของการถูกกดขี่นะ หรือก็เป็นคนที่มีความเพียรพยายามสูง เวลาทำอะไรก็ทำแบบเอาจริงเอาจังนะ เวลาทำงานก็ทำแบบใจจดใจจ่อนะครับ แต่ก็เหมือนว่าชอบใส่ใจคำพูดเล็กๆน้อยๆของคน เป็นคนแบบคิดเล็กคิดน้อย อารมณ์ทางนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วรู้สึกว่าเราก็เป็นคนทัศนคติเป็นอย่างไรนะ ไพ่ขึ้นน้ำท่วมปาก ไพ่ขึ้นเป็นประสบการณ์ ไพ่ขึ้นเป็นถูกรบกวนนะครับ เอ่อ ในเรื่องของใจของตัวเขาเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขา มีแรงปรารถนาความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วเขากลัวด้วยแหละ กลัวว่าจะเจอความรักที่ไม่ดีนะ คือเขาเหมือนเจอประสบการณ์ความรักที่มันคือได้คลายไม่ออกมาเยอะ ทำให้เขาค่อนข้างจะเลือกเยอะนะกับความรักเนี่ย หรือถ้าเจอรักเนี่ยก็ขอให้มันดีไปเลย หรือถ้าจะคบรักก็อย่าคบไปเลยแบบยาวๆ ไม่ต้องคบๆเลิกๆนะ คือก็มีความคาดหวังในความรักค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นเขาเป็นคน introvert นะ คือเขาเป็นคนที่ไว้ใจคนยากอ่ะ อืม มันก็เลยไม่ค่อยอยากจะอะไรกับใครเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วดูซิว่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าๆคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ น้อยกว่าคุณนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนลักษณะที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ผู้นำ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เทวดา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ผูกมัดนะครับ ในเรื่องของความรักของตัวเขาสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเนี่ย อืม คือคนลักษณะที่สองเนี่ยเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วเขาก็อยากจะให้ใครสักคนมาเป็นเหมือน คนช่วยเขานะ ปลดทุกข์เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นคนที่รับฟัง เป็นคนที่พึ่งพาได้นะ คือเขาเป็นคนที่แบบจะฝากทั้งชีวิตให้กับคนคนนั้นนะ คือเป็นคนติดแฟนนะว่างั้นได้เลยนะ คือในเรื่องต่างๆเนี่ย คือเขาก็อยากจะหาใครสักคนนั่นแหละ แต่มันเป็นเหมือนสไตล์ เป็นเหมือนบุคลิก เป็นเหมือนความชอบไม่ชอบ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะ สิ่งที่พยายามเตือนคือต้องเรียนรู้กับคนลักษณะที่สองเยอะๆนะ เพื่อจะเข้าใจซึ่งกันและกัน หากมันรู้สึกว่าใช่ มันก็สามารถจะไปต่อได้ หากรู้สึกมันไม่ใช่ มันก็ต้องมีการพูดคุย มีการปรับความเข้าใจด้วยนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับลักษณะที่สองนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับลักษณะที่สามนะครับ มาดูเรื่องของนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเทวดา ไพ่ขึ้นเป็นเทวดา ไพ่ขึ้นเป็นสมหวังนะครับ เขาเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่เก่งด้วย ไพ่ขึ้นเป็นเทวดาคู่เลยนะ เออ เขาเป็นคนที่เหมือน เอ่อ ทั้งรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนสวรรค์ประทานฟ้าประทานอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะ คือเขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะ เหมือนพระเอกนางเอกในนิยายเหมือนกันนะ เออ อารมณ์แบบนั้นเหมือนกัน แต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เลือกเยอะนะ เป็นคนขี้เบื่อ เบื่อง่ายนะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบอยู่ที่ไม่ได้นาน แต่เป็นคนเก่งรอบด้าน เก่งทุกอย่างนะครับ แล้วดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ตายาย ไพ่ขึ้นเป็นไพ่โซเชียล ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ เจ็บป่วย คือความรักก็เจ็บหนักมาเนี่ย คนคนนี้นะ เออ ก็เจ็บหนักมาเหมือนกัน ก็มีความคาดหวังที่ไม่อยากเจ็บกับความรักด้วยนะ คือเขาเป็นคน perfect อะ กับ กับทุกเรื่อง เรื่องความรักเขาก็อยากจะแบบอยู่ยันแก่เฒ่าอะ เป็นคนที่อยากได้ความรักที่ดี ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ไม่ต้องมานั่งทุกข์ ไม่ต้องมานั่งเสียใจ มันเป็นเรื่องของพลังงานใจที่ตัวเขาเองเขาอยากที่จะ เอ่อ อยู่กับคนคนนั้นไปนานๆ แล้วก็ไม่อยากจะ เอ่อ มานั่งเครียดกับเรื่องของความรักอะ อยากจะมีความสุขกับความรักแล้วไปเครียดเรื่องอื่นจะดีกว่านะครับ แล้วตัวเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าตัวเขาเป็นคน introvert นะ คือเขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบตามใจตัวเองอะ ไม่สนใจใครมากนัก แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับ มาดูคำเตือนสำหรับลักษณะที่สามไพ่เตือนเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ การเปลี่ยนแปลง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่การโจมตี ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พักผ่อนนะครับในเรื่องของตัวคนรักสัตว์ที่สามเนี่ยเขาเป็นคนแบบ ชอบที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันเลิศ perfect ตลอดเวลานะคือเขาเป็นคนที่ค้านในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันรู้สึก toxic นะคือคนคนนี้คือถ้าสมมติว่า เจอแล้วคุณไป toxic ใส่เขาถ้าคุณเจอคนนี้นะมันก็เป็นในสิทธิ์มีสิทธิ์ที่เขาหายไปได้เลยหรือเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้คนแบบเอ่อสร้างปัญหาสร้าง toxic ในระยะแรกที่เจอกันถ้าเจอกันแล้วคุยกันแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหานะเออเขาคือเขาก็อยากจะ มีความสบายใจก่อนในเรื่องความสัมพันธ์นั้นการที่จะพบเจอคนนี้มันก็เหมือนต้องสนุกสนานกันไปก่อนพูดคุยกันไปก่อนรู้จักกันไปก่อนไม่ใช่ว่าเจอกันปุ๊บคบกันปั๊บเลยเออมันก็ไม่ขนาดนั้นมันเป็นการที่ ตัวเขาเองและสายสามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเลือกเยอะคิดเยอะแล้วก็ใช้เวลาเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับมาดูซิว่าทั้งสามลักษณะนี้จะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น ออนไลน์นะเออต้องดูในเรื่องของการทักแชทมีใครทักแชทมาหาคุณหรือเปล่าหรือแอปหาคู่ต่างๆเขาจะมีโอกาสได้พบไปเจอทั้งสามลักษณะนี้นะครับ สองไปคือในเรื่องของคาเฟ่เออช่วงนี้ลองเดินทางไปคาเฟ่ใกล้บ้านหรือคาเฟ่ไกลบ้านนะเออมีโอกาสนะจิบกาแฟไปก็มีคนมาขอบงขอเบอร์มีคนมาจีบมาทักนะก็ลองไป คาเฟ่ดูนะช่วงนี้นะครับ สถานที่สามนะครับไปขึ้นอิสระไปขึ้นในเรื่องการท่องเที่ยวเออไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวนะก็ลองดูนะเพื่อสร้างโอกาสให้คุณได้พบไปเจอกับความรักนะเพื่อจะได้รักดีๆจากการไปเที่ยวนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังดีกว่านะครับลักษณะที่ต้องระวังนะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นรักสามเศร้า ไพ่ขึ้นเป็นเจ็บปวด ไพ่ขึ้นเป็นตัดสินนะครับ สำหรับลักษณะที่ต้องระวังไพ่ขึ้นรักสามเศร้าชัดเจนมากนะคือต้องระวังกันคนที่เข้ามาบางทีมันก็มีทั้งดีและร้ายนะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็จากการที่คุณได้เจอต้องตัดสินใจต้องรู้ดีว่าเออคนคนนั้นเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่าหรือมาแค่ในเรื่องของการมาจีบมาเข้าหามาพบเจอหรือมาแค่มาอ่อยคุณเฉยๆแบบนี้มันทำให้คุณรู้สึกเครียดนะมันเป็นได้ทั้งออนไลน์นะเป็นได้ทั้งคนที่คุณอ่าได้มีโอกาสไปพบเจอโดยบังเอิญอะไรแบบนี้บางทีเขาแค่มาจีบๆคุณแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกหลงไหลไปกับรูปลักษณ์หน้าตานะหลงไหลไปกับคารมต่างๆมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บหนักเหมือนกันเพราะไพ่คือมันเจ็ดดาบมันก็เหมือนต้องระมัดระวังเรื่องคนหรือคุณมีความเครียดเรื่องคนแบบนี้อยู่แล้วพอไปเจอปุ๊บมันค่อนข้างจะมีผลต่อใจคุณมากเลยเดี๋ยวต้องระวังให้ดีนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ